ทำออนไลน์ให้รวยคุณต้องจำสิ่งนี้ หลายคนออกมาทำออนไลน์อยากจะหารายได้ อยากจะได้เงิน อยากจะรวย แต่ยังไม่ประสบความสำเร็จหรือยังไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง เพราะคุณไม่รู้สิ่งนี้ วันนี้ครูไก่โต้งมี ห้า สิ่งที่จะทำให้คุณทำออนไลน์ แล้วสามารถที่จะหาเงินได้และพลิกชีวิตได้ หนึ่ง คุณต้องสวยต้องหล่อต้องดูดี ทุกคนมีสิทธิ์สวย มีสิทธิ์หล่อ เพราะความสวยความหล่อการที่คุณมีบุคลิกที่ดี มันจะทำให้คนอยากจะเข้ามาดูคุณ และที่สำคัญคือ มันทำให้คนเชื่อมั่นและมั่นใจว่าคุณเป็นตัวจริง และมันทำให้เกิดการสร้างเครดิตให้กับตัวคุณ อยากให้คนมาติดตามคุณ เพราะคุณสวยคุณหล่อคุณดูดี สอง คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่คิดเองเป็น หลายคนทำไม่ได้ทำไม่เป็น ว่าต้องคิดยังไง ต้องไปต่อยังไง ต้องรอให้คนนู้นมาบอกว่าต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วถึงจะทำ ถ้าไม่มีใครมาบอก หรือไม่ได้ไปเรียนกับโค้ชกับครูคนไหน ก็ไม่สามารถที่จะทำต่อได้ คิดเองไม่ได้ เมื่อไหร่ที่คุณคิดต่อเองไม่ได้ คุณทำเองต่อไม่ได้ หลังจากที่คุณไปเรียนจากโค้ชจากครูมาแล้ว คุณไม่มีทางที่จะรวยได้สาม คุณต้องเป็นหนึ่งคนที่จำเก่งแล้วเอาไปทำต่อทันที คนส่วนมากจะจำไม่ค่อยได้ ต้องเรียนหลายรอบ แล้วก็ไม่ได้ไปลงมือทำสักที ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่จำเก่งแล้วเอาไปลงมือทำต่อทันที มันจะทำให้คุณสำเร็จได้เร็ว และทำให้คุณเกิดผลลัพธ์ได้เร็ว สี่ คุณอย่ายึดติดกับความสมบูรณ์แบบหรือ perfectionist ที่หลายๆคนต้องบอกว่ามันต้องมีเสื้อผ้าที่ดีก่อน ต้องมีฉากที่สวยก่อน ต้องมีไฟก่อน ต้องมีไมค์ก่อนหรือต้องให้เราดูดีดูสวยดูหล่อก่อน วันนี้ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ คุณจะไม่ได้เริ่มสักที เมื่อคุณไม่ได้เริ่ม มันก็เลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถที่จะรวยได้ คนที่จะรวย คนที่จะสำเร็จบนออนไลน์ ต้องเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบ คิดอะไรได้ลงมือทำเลย ทำทันที และทำมันรัวๆ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จและรวยได้จากการทำออนไลน์ห้า คุณต้องโฟกัสกับการแก้ปัญหาให้กับผู้คนจริงๆ ไม่ใช่คุณออกมาทำเพื่อต้องการจะขายของ คุณออกมาทำเพื่อต้องการอยากจะได้เงินจากเขา แต่คุณต้องโฟกัสในการช่วยแก้ปัญหาให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความรัก หรือเรื่องของการเงิน ถ้าวันนี้ความรู้ที่คุณให้เขาไป แล้วเขาเอาไปสามารถต่อยอดสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณได้ มันจะทำให้คุณรวยได้ หรือความรู้ที่คุณให้เขาไป มันทำให้ชีวิตคู่ความสัมพันธ์เขาดีขึ้น ทำให้เขากับแฟนกลับมาดีกัน มันจะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้ หรือสิ่งที่คุณให้ไป มันทำให้เขามีสุขภาพที่ดีขึ้น เมื่อสุขภาพเขาดีขึ้น เขาแก้ปัญหาสุขภาพได้ มันทำให้เขาสามารถหาเงินได้เพิ่มขึ้น มันจะทำให้คุณสร้างเงินและสร้างรายได้ได้ และที่สำคัญคือมันทำให้คนเชื่อว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นตัวจริงในเรื่องนั้นๆ เขาจะยอมจ่ายเงินให้กับคุณที่เป็นตัวจริง จึงทำให้คุณสามารถที่จะรวยได้จากการทำออนไลน์อยากรวยจากการทำออนไลน์ คุณต้องจำ ห้า สิ่งที่ครูไก่โต้งให้วันนี้ให้ได้ แล้วไปลงมือทำ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่จะสำเร็จและรวยจากการทำออนไลน์ได้